นี่ครับ เดี๋ยวผมจะมาซ่อมเหยื่อยาง ผมมีสีดำกับสีเขียว อย่างละตัวขามันขาดคนละข้าง ผมก็จะตัดขาสีดำเอาไปใส่สีเขียว เพราะว่าสีเขียวอะ ปากเหยื่อมัน มันดีกว่าสีดำอะ เราก็จะ เอาขาสีดำมาใส่ตัวสีเขียวเลย ให้มันเป็นขาดำข้างหนึ่ง นะ ขาเป็นไง เป็นแบบเหยื่อพริ้ม แจ็คกี้ขาแบบ ฮาคิอ่ะ <laughs> ขาดำ เออ นี่ เราก็เอากาวร้อนหยอดมันลงไปเลย ระวังโดนมือเลยนะ เดี๋ยวจะติดไปกับมือเลย กาวร้อนนี่มันก็จะโอเคอ่ะ มันแห้งไวอ่ะ เช็คเช็คดู อยู่ตึ๊บ แปะสองฝั่งเลย เดี๋ยวให้อยู่ อืม ส่วนสีดำนี่ก็เป็น jerkbait เอาไว้เล่นแบบ jerkbait ตัดขาเราให้หมด เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่ามันจะตกได้ตัวไหม ปะ
นะครับ นี่ นี่เลยไง ขาดำขาฮาคิข้างหนึ่ง ขาฮาคิ ลั่นเหมือนเดิมเนี่ย เผื่อมันอยู่ใกล้ๆไง โอ้มันอยู่ตรงไหนโอ้ตีโคตรไกลเลย แต่ไว้ก่อน มาตรงนั้นไม่แดก <laughs> ไม่กัดเลย ลองตรงนี้มั้ง กดลงไปแล้วครับมันนะ เดี๋ยวผมทำเวลาก่อน แม่งน่าโดน อืม อยู่ชิดป่าเลยอะ โดน โดนแล้วเห็นไหม นี่ ตัวเล็กตัวเล็ก อืม อันนี้ป๊อก ว้า อุ้ย ช่อนใหญ่ อ๋อชะโดนี่หว่า อืมนี่ไซป๊อกเลย เป็นไงล่ะ นี่อันนี้ไซโล โลกว่า น่าจะโลต้นต้น อืม รอดครับผม เห็นไหมนี่ เหยื่อซ่อมโอ้ยโลมีโลครึ่งแล้วเนี่ย โลครึ่งเหรอ เกือบ ไม่ถึงโลครึ่งหรอก อ๋ออย่าเพิ่งยกก่อนเดี๋ยวเหยื่อขาดนั่นไง เหยื่อผมก็เด่นเลย <laughs> เนี่ย โถ นี่ ไง เดี๋ยวจะสงสัยว่าเฮ้ยมันตกได้เหรอวะ ขาไม่ขาดด้วยไหม โอเค รอดแล้วครับ อ้วนตุบเลยอันนี้ ตัวนี้อ้วนนะ ผมก็เกือบไม่ได้ตัวนะเนี่ย ดูดิมันกัดโดนกิฟอ่ะ หืมเบ็ดงอเหรอเบ็ดงอด้วยเหรอ อุ้ยมันกัดโดนกิฟเลยเนี่ยเนี่ย คือกัดโดนกิฟเนี่ยทรงเนี้ย เดี๋ยวเปลี่ยนตัวเบ็ดเปลี่ยนเหยื่อเลย ได้แล้วครับ จากเหยื่อตัวนี้เลยนี่ ซ่อมขามาโอ้โห เหยื่อนะแจ็คนี่มันอืมเป็นไง ขาด ขาดตัวละข้างเออก็เอามาโมกันนี่เป็นไง ขาแบบฮาคิด้วย <laughs> นี่ครับ โอ้ยอ้วนนะ วันนี้อ้วนอยู่ โอ้ยมันจิบอย่างนี้ ก็จิบปล่อยเลยนะ จิบปล่อยซะด้วย มันอยู่ตรงนี้นะนะนะ หมดเลยอะดูดิ เอาขาไปกินหมดเลย โห เหยื่อผมไปไหนแล้ววะ โอ้โห นี่ไง เหยื่อกระเด็นมานี่เลย ไม่เข้าวะ ไม่เข้าไม่เท่าไหร่ขึ้นไปบนกอไผ่